เอาละครับผมท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมช่อง AHLEXTH นะครับอยู่ที่เกม Zone4 Extreme เช่นเคยครับผมทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วนะผมที่ให้สัญญาไปนะผมว่าเซ็ตงบ 1,200 ของผมเนี่ยลองตะลุยซับเวย์ดูว่าจะไหวหรือเปล่านะผมยังไม่ได้ตั้งแต่แบบเซ็ตเนี่ยยังไม่ได้ลองลงซับเลยนะเล่นแต่ PVP นะครับทุกคนก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับช่วงนี้ก็พักๆไปก่อนนะแล้วก็ขุดกับตกปลาใครที่อยากให้ผมแบบทำให้ดูอีกนะก็ขอความกรุณาคอมเมนต์กดไลค์คลิปนี้เยอะๆแล้วกันนะครับผมคอมเมนต์มาด้วยนะถ้าอยากให้ผมลองขุดบ้างว่า rate ตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับตอนนี้คนก็แดงเลยนะเต็มเซิร์ฟเลยเพราะว่ามันเป็นช่วง3ทุ่มนะครับเป็นเวลาขุดคูณ2นั่นเองนะครับเนี่ยอันนี้ไม่มีบอกเนาะ Daily Event ที่จริงมันต้องเขียนบอกในนี้นะแต่เห็นบอกในตอนที่อัพ patch มาเมื่อวันก่อนนะครับโอเคทุกคนนะผมจะแปลงเป็น Boss Road นะครับผมซึ่งยังไม่เคยรีวิวไปเนาะสำหรับ Boss Road นะครับเดี๋ยวมาดูกันทุกคนว่าเราจะลงซับไหวไหมกับ special เราแค่บวก10นะอันเนี้ย <laughs> ที่จริงมัน600ใช่ไหมบวก special แค่10เนี่ยเห็นไหมน้อยมากนะ613เนาะถ้าเป็น status ธรรมดาเนี่ย613แต่บวก10ไม่แน่ใจว่าบวกของอันไหนนะ special อ่ะอ๋อใส่ล็อกเกอร์3ส่วนบวก special 10นะครับของก็เหมือนตามเดิมจากคลิปที่แล้วเลยนะเดี๋ยวแบบรอแบบของปรับ rate เดี๋ยวแบบรอเซิร์ฟปรับ rate ก่อนแล้วกันค่อยแบบกลับมาทำของใหม่นะตอนนี้คนก็ทยอยแบบพักไม่ใช่แบบเลิกขาดหรอกนะผมเชื่อว่าต้องกลับมาเล่นแน่นอนครับถ้าเซิร์ฟทำดีขึ้นนะอ่ะโอเคเราไม่นอกเรื่องแล้วเดี๋ยวเราไปตะลุยซับเวย์ดูครับผมว่าเราจะผ่านภายในกี่นาทีแล้วก็หมดขวด mana เลือดเนี่ยกี่ขวดนะครับโอเคเดี๋ยวไปลองดูก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดนะตอนนี้นะครับผมเว็บนี้เลยครับ www.cgoth.com นะครับเว็บนี้เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับไว้ใจปลอดภัยต้องเว็บนี้เลย cgoth หรือ ZGOTH นั่นเองนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยกดเข้าไปได้เลยครับผมมาดูกันทุกคนว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ฮิตเราก็เยอะอยู่นะเอ้ากูไปกดเลือดทำไมวะนะ มือไปโดนนะ E ค่อนข้างแบบ ระยะกลางนะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับสำหรับ E ของ H Road นะครับแต่ว่า น่าจะความเร็วก็ถือว่าโอเคแหละนะแต่ไม่เท่า แต่มันไม่ดีเท่าของ บอสซับกับไอ้นี่นะครับกับฮาเลมนะครับส่วนมากคนจะใช้แค่บอสซับกับฮาเลมเนาะ โอ้โห แหลกกระตุกครับเซิร์ฟช่วงนี้เป็นไรไม่รู้นะกระตุก อันนี้ก็เดินชนจังเลย ตุ้ม ไม่ต้องเก็บไม่ต้องแพงครับขวดมานงมานา มันจะหมดแล้วใช้มันหมดเลยแล้วกัน <laughs> ผมจะพยายามแบบใช้น้อยให้ใช้ให้น้อยที่สุดนะทุกคน รอเดี๋ยวที่มันดีๆกลับมาโอ้โห double โคตรเบาเลย double มีเท่าไหร่วะ600กว่า double ไม่ได้บวกเลยนะ เอ้ยเนี่ยมันยืนห่างกันเรา E ใส่มันกดไม่ติดอีกแล้วคีย์บอร์ด ไป เรามีแค่ลงดีนะ skill เราเอาไม่ตายเหรอ skill เรามีแค่ลงดีนะทุกคนที่บวกนะบวก4แล้วก็ E บวก5มีแค่นี้เลยตรงนั้นบวก0เหมือนเดิมครับ เพราะถ้าอื่นไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ใช้แค่ท่าที่มันโกงๆลงดีอย่างเดียวครับ ไม่ต้องอันไรเลยเตะตัดขา3ตัวแล้วรวบไปอีก3ตัว แล้วเตะไปอีก1ตัว เตะไปอีก1ตัว โอเคตุย เฮ้ยหลบเก่งด้วยหลบเก่งด้วยโอ้โหเนี่ยเซิร์ฟเป็นไรครับผมทุกคนช่วงเนี้ย เป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เป็นตั้งแต่คลิปที่ผมเล่นไอ้นั่นแล้วนะ เนี่ยผมมันก็ไม่ได้ช้านะทุกคนเอาจริง มันเป็นตั้งแต่ตอนไหนวะไอตอนที่ผมเล่น challenge arcade อะนะครับ โอ้มหูยเกือบหมดอุ้ยมีตัวไม่ตายด้วยอุ้ยทำไมไม่ตายอะ ไม่ติดคลีเหรอ คืออะไรยังไงครับ รวบไปหนึ่งรวบไปหนึ่ง คือโดนเยอะอยู่นะแต่มันไม่ตายเว้ย กระเด็นกระดอน โอ้โห ดาโก้ตัวนี้ไม่ตายอีก โอ้โหมันยืนห่างเว้ย ไป ไป เคลียร์ค่อนข้างนานอยู่นะ อันเนี้ยเอ้ยใบบวกว่ะ ใบบวก drop ว่ะ เอ้ยหายหายหายเดี๋ยวหายเก็บก่อน <laughs> หวงของครับหวงของ ใบบวก drop ไว้ ตอนนี้ถึง stage ที่7ครับผมเราใช้เวลาไป2 นาทีครึ่งนะครับ อันนี้อีเลยแล้วกันขี้เกียจเล่นครับเอ้ยไม่ตายด้วย โอเคตุย บอกแล้วว่าอีเราเบามากนะทุกคน สู้ค่อนข้างยากครับ ไม่ใช่ง่ายๆครับบอกเลย โอ้มโดนหมดแน่นอนแต่ไม่ตายอู้ไม่ตายสักตัว ชิบหายแล้ว โอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้โห ต้องเอาพลทหารออกก่อนนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยมันยิงเรา เฮ้ยเศษมีเดียมไฮออกเว้ย เฮ้ยไม่ตายเหรอ กะ damage แล้วเนี่ย damage เราฮิตเราตั้งไอ้นี่นะกูจะตายครับ900เกือบพันเลยนะฮิตเราอ่ะลืมไป critical ไม่มีบางทีมันอาจจะไม่ติด cri นะครับ ด็อกเตอร์แอนิมอล ด็อกเตอร์แอนิมอล โอ้โห เดินแยกกันทำไมเพื่อน เดินแยกกันทำไมลุง ไม่ใช่เพื่อน โอ้ย โอ้โห กระเด็นกระดอน โอ้โห ไม่ได้ตีงเลย ไม่ได้ขยับเลย โอเค โอเค โดนอีกแล้ว โอ้โห โดนทุกดอก บอกเพื่อนกัน โดนทุกดอกบอกเพื่อนกัน อุ้ย 3 นาทีแล้ว วัซับกี่นาทีวะ ผมจำไม่ได้อีกแล้ว 8 นาทีปะ หรือ 7 นาทีครึ่งวะ จำไม่ได้นะ ตัวนี้เราต้องอีเลย โอ้โห ไม่ตาย เลือดเหลือโคตรเยอะ ตายแค่ตัวเดียวนะ โอเค อีไปอีกเลยแล้วกันนะ น่าจะไม่ไหวครับ ตัวนี้มันเร็วนะ ต้องรีบฆ่าครับ ไม่งั้นแบบเสียเวลาไปมากกว่านี้แน่นอนครับ กดมานาจะเม็ดแล้ว ไม่ตายครับ โอเค เหลือตัวเดียว เอ้ย ตายไหมนะ ยืนโยนขวดมานาได้เฉย โอเค 4 นาทีครับผมถึงบอสแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมทำรีวิวอะไรอีกนะครับ ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Zone4 นะ คอมเมนต์มาได้นะทุกคน เดี๋ยวผมจัดให้ตามคำขอ ช้า มาช้าแต่มาแน่ โอ้โห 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 ไม่ได้ลุก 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 อุ้ย ตายเลย ไอ้เหี้ย โอ้โห บั๊กปะเนี่ย บั๊กโยนขวดปะเนี่ยทุกคนเมื่อกี้ พี่ก็เกิน โยนบ่อยเกิน อุ้ม พี่ก็แบบว่าโยนไอ้นี่เกิน โอ้ ชิบหายแล้ว เอาด็อกเตอร์ออกไปก่อน มานาเพิ่มช้าด้วยนะประเด็นอะเฮ้ย ใบบวกมาแล้วทุกคน อือหือ ลงดีเถอะมันยากนะตัวเนี้ย โอเค ตุ้ม ตายยากอยู่ เฮ้ย อัดคามุมเลยนะ ตุ้ม ไม่ตายครับ อือหือ จะตาย จะตาย กูจะตาย โอ้ย โอ้ย อุ้ย ไม่โดนเหรอ โอเค อุ้ย เราก็ตายเหรอ นัดสุดท้ายพอดี เอ้า ยังไม่เลิกยิงอีก โอ้โห เสียหัวใจไป2อันเลยครับ ชิบหาย ผ่าน 5 นาทีนะ เรื่องความแบบว่างบที่เราใช้ลงดันอันนี้ไม่ต้องไปนับครับผม รู้แค่ว่าเราเล่นผ่าน <laughs> นะครับ เดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์กันตอนเล่นจบแล้วกันนะว่าเราใช้อะไรไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปต่อโจ๊กกันครับผม โจ๊กเราอาจจะได้แบบใบกันแตกนะ เพราะว่าเราได้ใบบวกมา2ใบแล้วนะ ลงซับเวย์นะทุกคน ไปโจ๊กหมู เมื่อกี้ได้ใบบวกมา2อันใบละ3บาทก็ 30K เนาะ 60K บัตรดันบัตรละประมาณ 6,000 นะ 6-7,000 0.6 บาทอะไรเงี้ยนะครับ โอเค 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 ผมไม่โดน โอ้โห ติด โอ้โห แหลกอีกแล้ว กระตุกอีกแล้วทุกคน โอ้โห อีเยอะจังนะ โอเค โอ้โห คิว2เลยเหรอเพื่อน คิว2เลยเหรอเพื่อน โอ้โห ปิดส่งติง ปิดส่งติง อีมันไม่ค่อยกว้างนะ ของ H Road นะครับ ฝ่ามือพิฆาต เอา <laughs> เฮ้ยเอ้ย เอ้า โดนจับอีก เรียบร้อยครับ แบบนี้โดนยกอีกทีนึงครับ ตายสักทีเถอะตัวเนี้ย โอเค อันนี้ก็ตายสักที โอเค เราต้องกดไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามานาเรา ไม่ใช่ดิ special เราน้อย อีก2ทีน่าจะตาย อัดคามุมไปเลย โอเค เรียบร้อยครับ ได้ไปบวกนึกว่ากันแตกนะ <laughs> เห็นไปบวกมานึกว่ากันแตกครับ ดีใจรอแล้วเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวไปสรุปกันครับผม ได้ ไม่เคยได้ขอบฟ้าเลย เอาจริงนะ ผมตั้งแต่ผมลงดันมาเนี่ย ผมเคยได้ขอบฟ้าอยู่ครั้งเดียว บวกเซน 2,000 ก็คือได้ขอบฟ้าตอนลงอะไรวะ น่าจะลงไวโอเลตนะ ลง hotel นะครับ ได้เป็นของตัวเรนะครับ ก็คือกางเกงคาวบอยนะที่ผมได้ นอกนั้นไม่เคยได้เลยครับ ได้แต่ขอบเขียวกับขอบขาวเนี่ย กับระดับโลเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับ ใบบวกเราได้มา3ใบนะ เงินอีกประมาณเท่าไหร่วะ 10,000 กว่าบาท 20,000 นะ ประมาณนั้น ใบบวก3ใบก็ 120,000 เงินอีก 20,000 ก็ 140,000 ครับ 140,000 โดยประมาณขนาดนินจานี่ไม่ต้องนับเนาะ เฮ้ยนี่ แล้วก็ได้อันนี้มาอีกอันละ 100,000 นะครับ เดี๋ยวนะ เท่าไหร่วะ 240,000 ดิ 24 บาทเลยนะ ลงซับเอ้ย คุ้มนะทุกคน เสียมานาไปประมาณ 25 ขวดนะ ขวดละเท่าไหร่วะ ตกขวดละพันปะ ขวดละ 2,000 1,000 2,000 ปะ สำหรับขวดมานาขวดใหญ่นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะ ก็ถือว่าคุ้มค่าแหละอะสำหรับเซ็ตงบน้อยของเรานะครับ ก็ลงซับเวย์ได้ของประมาณนี้นะ 1 ตา ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่แย่นะ rate drop ในดันนะอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่มองว่าการลงดันทุกวันนี้ยังคุ้มหรือเปล่า rate ดีหรือไม่ดีก็คอมเมนต์ได้เนาะ ฝากนะครับผม ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะ แล้วคลิปหน้าอย่างที่ผมทำคลิปรีวิวหรือทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะผมทุกคอมเมนต์มีความหมายสำหรับผมเสมอนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ตอบแบบอาจจะตอบไม่ทั่วถึงนะ แต่อ่านทุกคอมเมนต์ครับผม ถ้าคอมเมนต์ไหนตกหล่นไปก็ขออภัยด้วย ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอีกครั้งมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เช่นเคยครับผมต้องลาทุกๆคนทุกท่านไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว